กัน ใบมันจะเงาประมาณนี้แหละ
อ๋อ
เนี่ยกำลังออกไข่ปลาตะพูแบบนี้มันจะเป็นสักพักจะเป็นดอก
อืม
จะตุ่ม
เนี่ย
มันจะไม่ใช่แขนง
เห็นว่าออกยากเนี่ยพอฉีดพีอาดีไปเนี่ย
สักพักเดียวจะอย่างนี้
เนี่ยเหรอ ต้นนี้ใช่ไหม
ทุกต้นน่ะฉีดพีอาดีทั้งหมด
ที่ว่าออกดอกยาก
ฉีดท้องกิ่ง
ไม่ที่แรกไม่ออกไงมันเป็นรุ่นหลังเนี่ย
อ๋อ
พอฉีดพีอาดีไปพุ่งหมดเลย
ก็ฉีดใต้กิ่งไง
ฉีดใต้กิ่งใช่
ฉีดใต้ ท้องกิ่งอ่ะ
ใต้ท้องกิ่ง
สม
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
งั้นอ๋อจากที่ไม่ออกใช่ไหม
ที่แรกไม่ออกเป็นรุ่นแรกอ่ะพอฉีดพีอาดีไปแล้วอ
อ๋อ พอดีฉีดอาดีปุ๊บออกเลย
อกสม ฉีดแค่ใต้ท้องกิ่งอย่างเดียว
ใช่ใช่ถ้าเราจะเอาดอกเราจะเอาผลเราฉีดแต่ใต้ท้องกิ่ง
จ้ะ
ครับฉีดเราไม่ต้องฉีดใบ
ไม่ต้องอ่ะ
เราเอาแต่เพาะ ในทรงพุ่ม ถ้าฉีดใบเดี๋ยวมันแข่งกัน
เออใช่
<laughs> มันแข่งกัน
ใช่ มันประสานงากัน
ประสานงาน <laughs> เดี๋ยวมันจะแข่งกันนี่เราก็เอาแต่เพาะทางนี้
เนี่ย100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
อ่า
รับประกันว่าออกแน่นอน
แน่นอนเลยนี่
ไม่ได้คุยนะเรื่องจริงเนี่ย
ไม่ นี่เรื่องจริงเลยนะนี่เห็นเลยนะ
ใช้จริงทำจริงเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ
นี่
ต้องบอกอาจารย์วินัย
<laughs>
ต้องขอบคุณ
ต้องขอบคุณอาจารย์วินัยครับ
แต่จริงแล้วก็ต้องขอบคุณไอ้เหียวินัยเพราะว่ายาตัวเนี้ยไม่ได้มาเอง
ครับ ใช่ แต่คุณวินัยก็ใช้นะคุณวินัยก็ใช้
ได้มาจากเขา ขอบคุณค่ะ เพราะว่าเขาใช้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าของเขาดี
<laughs> อ่า อ่า ครับ
ของเขาดีเราไปถามแล้วเขาก็ไม่ปิดบังไม่ปิดกั้น
อ่า อ๋อ อ่า ครับ
แต่ทุกคนที่จะใช้แล้วรู้ว่ามันดีจริงไหมต้องกล้าใช้กล้าลองที่จะใช้
ใช่ ใช่ ใช่แล้วยังใช้อย่างแบบต่อเนื่องเนาะ
แล้วแต่ใช้ขวดเดียวหามดีจริงอย่างนี้ยาวิเศษอ่ะ
นี่นะ <laughs> มันต้องต่อเนื่องตลอด
คืออันแรกมันก็แค่ไปปรับสภาพ
ใช่ใช่ใช่
ความที่เรายังไม่สมบูรณ์
ทั้ง อ่า
แต่เดี๋ยวเราใช้ต่อไปอีกมันก็จะสมบูรณ์ขึ้น
อ่า
เพราะที่แรกเราอาจจะโดนอะไรมาแบบบอบช้ำอ่ะ
ใช่ใช่ อาจจะโดนไอ้นู่นนี่มาเยอะ นี่มันก็มาบำรุงร่างกายบำรุงต้นนะพอ
มาปรับให้คืนสภาพก่อนแล้วหลังจากนั้นตัวของมันจะมองให้เห็นชัดๆเลยเนี่ยจากการใช้เนี่ย
อ่า ทั้งดิน ครับ จะชัดเลยเนี่ย ดูใบดูใบเขียวปัดแล้วเป็นมันนี่แหละคือถือว่าสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์ละ
คือว่าเขาพร้อมที่จะให้ดอกเรา
ครับ แล้วต้นก่อนๆมันเป็นไงจากเมื่อก่อนนี้ที่ก่อนแล้วใช้อาดีเป็นไง
เมื่อก่อนที่เอามาใช้ที่แรกกับใบไม่ดีอะมันเป็นเรียวไม่ฝาด
อืม
เดิมทีก่อนที่จะใช้ TRD อะนะ
อ่าฮะ
ทุเรียนอะจะเป็นยอดเรียวไม่ฝาด
อ่า
เป็นแบบเนี้ยแบบเนี้ยแต่อยู่บนยอดน่ะ
อ่าใช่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 อยู่บนยอดเลย
แต่หลังจากที่ใช้ TRD แล้วไม่มี
อ่า
คือเนี่ยเวลาที่ใช้อ่ะคือฉีดถ้าเราต้องการฉีดใบก็ ผัดกันคนละครั้ง
อ่า
ฉีดดอกก็ครั้งหนึ่ง
ครับ
ฉีดใบครั้งหนึ่งแต่เราไม่ผสมดอกและใบเพราะถ้าผสมดอกและใบจะประสานงากัน
อ่า อ่ามันจะแข่งกัน <laughs> มันจะแข่งกัน
เออ <laughs>
<laughs>
เนี่ยทุกต้นก็คล้ายๆกันหมดนั่นเนี่ย
เออครับ
ถึงจะออกทีหลังแต่ก็ออกใช้ได้อ่ะ
<laughs> แต่ก็ออกหมดเนาะ
เออ
เออ
ออกแบบว่าเราพอใจแหละมีที่เลือกมีที่เลือก
ครับ อ่า เออ เนี่ย
เนี่ยถึงจะออกทีหลังแต่ก็มีที่เลือก
เออ
ออกแล้วนี่เป็น สารที่เรียกว่าตาปูแล้วเนี่ย
จะเป็นตาปูแล้วนี่ใช่นี่ก็เริ่มออกกันแล้ว
ใช่ มีทุกกิ่งแล้วด้วย
ใช่ นี่ออกแล้ว
แต่มันจะออกแบบว่าถ้าต้นไหนเหมือนว่าความชื้นไม่สูงอ่ะมันจะออกก่อนเดี๋ยวพี่ไปดูทางนู้นความชื้นไม่สูงจะออกก่อนหน้านี้อันนี้เหมือนว่าความชื้นจะสูง
อ่า ใช่ อืม อืมอืมอืม ครับ
ก็เลยออกทีหลังหน่อยนึงแต่ออกแน่ๆหลังจากการใช้
อ่าใช่ ใช่
TRD แล้วออกแน่ๆ
อ่า
ไม่ได้มาดัดแปลงหรือมาขายสินค้านี่จากการใช้จริง
<laughs> อ่า นี่ใช้จริงเลยใช้จริง
ๆใช้จริงแล้วพูดจริงทำจริง
ใช้จริงเห็นจริงรู้จริง <laughs>
<laughs> ไม่ได้แต่งเติม
อ่า นี่
ที่แรกๆไม่กล้าใช้ไม่รู้ว่าดีจริงไหม
เนี่ยไม่แน่ใจนะยังไม่แน่ใจ
อืม
เอ๊ะมาเห็นของคุณวินัยเอ๊ะมันทำไมดีขึ้นเนี่ย <laughs> มันทำไมดี
เห็นเขาดีว่าของเราไม่ดี
อ่า เออ
พอใช้แล้วดีจริงๆเนี่ย
อ่า
พอ
จากการใช้มาเนี่ยดีจริงๆ
ครับ
คือ
แต่ใช้มาอย่างต่อเนื่องนะไม่ได้ใช้แล้วหยุดใช้
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ต้องแบบต่อเนื่อง
ลักษณะมันเป็นแบบนี้จะแตกๆอย่างนี้ใช้แล้วกิ่งจะขยายอย่างนี้
อืมอ่าใช่
ใช้อดีเป็นอย่างนี้
ถ้าอดีเราจะขยายตัว
ใช่
เนี่ยแล้วพุ่มจะขยายไวมากเลยเนี่ยจากปีที่แล้วอ่ะยังห่างกว่านี้นะ
เพราะว่า เขาจะขยายตัว ครับ อ๋อ
แต่พอใช้
เนี่ยชนไปละอันนี้เนี่ยชนกันแล้วอ่า
เร็วมากเลยการเนี่ยแทงยอดอ่ะจะไวมาก
อ่า อ่าใช่
จากว่า
เขาจะแตก
ช่วงบำรุงต้นอ่ะ
ครับ นั่นแหละจะเร็ว
แล้วถ้าต้นไหนสมบูรณ์อ่ะเขาจะมีดอกแบบสมบูรณ์ให้เราเห็นเลยเนี่ย
ใบ สมบูรณ์อ่า
แต่หลังใช้แล้วมันไม่มีการเป็นโรคราเยอะ
ไม่มี
เออ
อ่า
ไอ้โรคโคนเน่ารากเน่าเนี่ยมันก็หายลงไป
อันนั้นอันนั้นใช่เพราะถ้าเราฉีดอยู่ประจำนะเราใช้อยู่ประจำนะจะไม่มีพวกนี้มารบกวนเลย
อืม ใช่ มันจะลดยาเชื้อราได้เยอะมากเลย
ได้โอ้ใช่ใช่ใช่
และเรื่องไอ้สารเคมีก็คือเดิมๆแล้วก็เอามาช่วย
นิดหน่อย
แต่ละอย่างว่ามันคืออะไรอะไร
อ่า ถ้าเรา
แต่ฮอร์โมนก็คือตัวนี้เลย
ใช่ ถ้าเราอันนั้นผสมได้แต่ว่าลดลงมาไอ้พวกเคมีทั้งหลายนะ
เออ ไม่สิ้นเปลืองเยอะ
แล้ว ไม่สิ้นเปลือง
เพราะใช้แค่100
มัน
ซีซีเท่านั้น
อ่า
และอย่างหนึ่งยาเชื้อราก็ไม่ต้องรุนแรง
ไม่ต้องใช่
เออ
นิดเดียวอ่า
นิดเดียว
ครับ ไอ้เพราะว่าอาดีมันจะช่วยให้พวกนั้นน่ะแตกตัวเร็วขึ้น มันจะทำให้
มันจะเหมือนชีวภาพอ่ะมันจะไปกินเชื้อของมันเองอ่ะ
อ่า
เพราะเชื้อที่มีอ่ะมันมาอยู่ข้างล่างในดินและลำต้นอาดีมันก็จะไปกินเชื้อนั่นเอง
<laughs> อ่า อ่า ใช่ ไปนั่นใช่มันพวกนี้มันจะไป
เพราะมัน เหมือนชีวภาพ
<laughs> นี่แหละอืม
<laughs> จากที่ว่าใช้ก็รู้สึกว่ามันเหมือนชีวภาพมันไปกินเชื้อมันเอง
ครับ อ่า
บางคนสงสัยนะเห็นในขวดน้ำขาวๆใสๆอะไรของมึงว่าจะใช้แล้วจะออกฐานไหนเนี่ยทุกคนขำ
เออ นะ เออเออเป็น ออกออกเหลือง ออกเหลืองสีน้ำพันนะเราเราใช้
ทุกคนขำว่าน้ำอะไรของมึง
อ่า มันนิดเดียวให้นะเราใช้นะถ้าสีเหลืองเหลืองนิดเดียวสีเหลืองอัมพันเขาเรียกเหลืองอัมพัน
เพราะว่า มันจะได้ผลยังไงเนี่ยไอ้น้ำอะไรของมึงเนี่ย
อ่า แล้วก็ใส่นิดเดียวเองนะ <laughs> จะได้ผล
แล้วไปดมๆแล้วกลิ่นมันก็เหมือน
คล้ายๆน้ำหมักเลยนะเออคล้ายๆออกนั่นนั่น
คล้ายๆน้ำหมัก เล็กมาฉีดแล้วจะฐานไหนทุกคนก็สงสัย พอสงสัยแล้วต้องกล้าใช้
เออ อ่า
พอกล้าใช้แล้วกล้ารู้ว่ามันเป็นยังไง
เราจะรู้ว่ามันเป็นยังไง <laughs> แล้วก็ใช้แค่นิดเดียว
ใช้100 ซีซีแต่ใบเนี่ยถ้าเราฉีดใบใช้50 ซีซีก็ได้
<laughs> ใบ ใบ อ่า ใช่ นี่
แต่ถ้าในเมื่อมีดอกแล้วอ่ะฉีดกันคนละครั้งคือฉีดดอกครั้งหนึ่ง
อ่า อ่า
แต่ไม่ฉีดวันเดียวกันนะเพราะวันเดียวกันมันจะกระแทกกัน
ใช่ใช่ใช่ ไอ้ใบก็จะเจริญไอ้ดอกก็จะเจริญนะมันแข่งกัน
ใช่ ฉีดใบครั้งหนึ่งและอีกครั้งหนึ่งก็มาฉีดดอกให้สลับกันอย่าฉีดควบกันแต่ถ้าช่วงบำรุงต้นคือฉีดควบใบและลำต้น
<laughs> อ่า อ่า ครับ อ่า อ่า อ่าเอ๊ะเมื่อกี้เห็นคุณวินัยพูดอะไรนะ ไอ้ที่ราดสารจะไม่ราดสาร
อ๋อแต่ความแตกต่างของรากสารคือถ้าเป็นรากสารแล้วดอกมันจะสั้นๆแล้วก็
เออเออ
ถ้าไม่ได้รากสารก็ดอกมันจะยาวๆ
ดอกยาวเนาะ
แต่ของหนูนี่ไม่เคยทำสาร
อ๋อ
คือทำธรรมชาติแล้วก็ใช้ชีอดี
ทำธรรมชาติเลย อ๋อ
เพราะหนูไม่ใช้สารทำไมถึงไม่ใช้สารเพราะสารมันจะเป็นตัวทำให้ต้นหยุดการเจริญเติบโตและรากจะเน่าเยอะ
อ่า ใช่ ใช่โทรมมันโทรม
หนูก็เลยใช้ตัวนี้
ครับ
โดยที่ไม่ใช้สารเลย
อ่าดีมากเลย
เนี่ยสวนเนี้ยไม่มีสาร
ครับ
ไม่มีสารแพคโคน
อ่านี่
มาจากธรรมชาติจริงๆ
น่ะกินแล้วสบายใจเลยพูดง่ายๆเนาะ
ปีนี้ทำสารมาสวนก็ไม่ออกก็มี
<laughs> เออ
ปวดหัวตึบก็มี
ปวดหัวตึบบ้างไหม
ออกน้อย
ปีเนี้ยอากาศฝนมันตกเยอะแล้วความชื้นมันจะสูงบางคนทำไปแล้วก็ไม่ออก
<laughs> มัน ใช่ เออ
มาเห็นทุเรียนเป็นตาปูไข่ปลาคิดว่าแค่เนี้ยออกแล้วไม่ออก
เป็นใบซะ
ไม่ใช่เป็นใบนิ่งเฉยๆไม่ยืด
อ๋อ อ๋อมันนิ่งเลยอ๋อ
มันนิ่ง
มันนิ่งอยู่กับที่
ดอกไม่เดิน
แล้วหนูก็เลยเอา TRD มาฉี
อ่า
ดแล้วมันก็พุ่ง
เออ
เนี่ยจากอันเนี้ยมันเป็นรุ่นหลังนะมันจะชื้นสูงแต่เราพี่ไปตรงนู้นจะเป็นรุ่นโตฟานี้คืออันนั้นความชื้นจะน้อยอ่ะจ้ะ
ครับ อ๋อ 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 อ๋อ
เนี่ยพอฉีดไปจะไอเนี่ยไอไข่ปูตาปลาแดงๆแบบเนี้ย
เนี่ย ไข่ปูตาปลาเนี่ยมาแล้วอ่า
ถ้าไม่ฉีดนะมันอยู่เฉยไม่ยืดเป็นสีนี้ให้เราเห็นนะ
อ๋ออ๋อ อ๋อมันจะอยู่กับที่เลย
เพราะทำไม พอฉีด TRD แล้วความตกใจมาเลยเนี่ยตรงเนี้ย
อ่าอ่า
เพราะมันจะยืดได้เองมันมีสารอะไรของมันก็ไม่รู้ใน TRD
<laughs>
ต้องไปถามดรกรใส่สาร
ต้องไปถามดร.กรนะคะเนี่ย
เดี๋ยว ว่าเป็นนัก
แต่หนูยอมรับว่ามันมีจริงๆเนี่ยที่แรกเนี่ยเห็นใครเห็นตรงเนี้ยโอ้เน่เลยออกไม่ออกเฉยขนาดนี้เลย
<laughs> เออเออ เออเออ นี่ นี่นี่
หลังจากฉีด TRD ตายล่างอย่างเดียวนะคะไม่ต้องฉีดใบ
เออ ยังจะคิด
ออกเป็นอย่างนี้ให้เห็นเลยชัดๆเลย
เออ นั่นแหละ
เนี่ยไม่รู้ว่ามีสารอะไรที่ทำให้ออกได้จริงๆ
<laughs>
<laughs>
อืม
เนี่ยพอฉีดแล้วจะขุ่นเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราพอใจแค่ไหนเราก็จะเลือกได้ตามสบายเลย
อืม อ่า
ว่าเราต้องการขนาดไหนตรงไหนเนี่ย
อืม โอ้ถ้าไม่ใช้อาดีเนี่ย
เนี่ยจะเฉยแดงๆขนาดนี้
เนี่ย อ๋อ
เนี่ยเห็นว่าจะออกเนี่ยไม่ออกนะเฉย
ไม่ออกอ๋อเฉยเลย
เนี่ยนะแล้วพอฉีด TRD ไปเนี่ย
พออ๋อ
อ๋อเนี่ยลาวให้เห็นเลยเนี่ย
ครับ อ๋อพอฉีดอาดีปุ๊บออกเลยเออพุ่งมาเลย
ใช่
เออ
ที่แรกเราก็คือว่าต้องให้ผ่านการกระทบแรงก่อนคืออดน้ำแบบโหดๆโหดๆแล้วก็ยังไม่ออกอ่ะพอ TRD ไปช่วยเนี่ยออกแสดงว่ามีอะไรบางอย่างใน
อ๋อ อ๋อ อืม อ๋อ
TRD เนี่ย
นี่ก็ต้องไปถาม Dr. Gon แล้ว <laughs> ว่ามันมีคุณวิเศษแบบไหนอะไรมาใส่
ต้องไปถามคุณดร. กร เขาก็มีอะไรในตัวของ TRD เนี่ย
<laughs> มันมีของวิเศษอะไร <laughs> อ๋อถ้าไม่ใช้อาดีมันไม่ออกเออ
มันจะแข็งๆมันอยู่
มันจะแข็งดอกมันจะแข็งเนาะ
มันไม่ออกอ่ะ
อืม
แล้วมันออกมันก็ออกไม่ดีนะ
อ๋ออ่า
ให้มันออกแต่พอฉีดไปเนี่ยออกดีนะ
ครับเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ อ่า
เห็นไหมคะเนี่ยออก
โอ้ นี่ออกเลย
ขั้วจะยาวๆ
ไม่ต้องใช้ยายืดขั้วมันจะยาวมันเองขั้วจะเหนียวเอง
อ่าธรรมชาติเลย
มันโดยที่ว่ามันเป็นในตัว
ธรรมชาติ โอ้ แสดงว่ายอมรับแล้วที่เนี่ยว่าอาดีเขา
ก็ยอมรับถ้าไม่ยอมรับหนูไม่ซื้อเป็นโหลอ่ะเดี๋ยวหนูจะโชว์ให้ดูก็ได้ว่าหนูซื้อเป็นโหลจริงๆ
เออนี่
ที่แรกอะหนูไม่กล้าซื้อหนูซื้อแค่2 ขวดก่อน
ใช่ใช่
เพราะหนูไม่รู้ว่าขวดแรกมันก็แค่มาปรับสภาพพอขวดที่2มันอาจจะได้ผลว่า
เออ
อะไรมั่ง
เออ
เดี๋ยวนี้หนูซื้อเป็นโหลเลยหนูเข้าใจว่าใช้ดีจริงๆใช้แล้วดีหนูกล้าซื้อเป็นโหล
เออ นี่แสดงว่ามั่นใจเลย มั่นใจ100% แล้ว เออนี่ถ้าไม่มั่นใจไม่มีทางเลย
<laughs> ถ้าไม่มั่นใจหนูขอลองแค่2 ขวดขวดแรกแค่มาปรับขวดที่ 2ต้องออกฤทธิ์ของ
เออ
TRD แล้วอ่ะ
อ่าใช่
เนี่ยหนูเข้าใจของหนูแค่นี้นะคะแต่คนอื่นเข้าใจขนาดไหนหนูไม่รู้
ถูกต้องเลยนี่เข้าใจถูกต้องเลย อ่านี่
แต่หลังจากใช้แล้วเนี่ยแบบนี้นะ
หลังจากใช้แล้วเห็นแล้วนะเออเห็นแล้ว
แฟนยอมรับเลยบอกให้ซื้อเลยโหลนึงใช้ได้จริงๆ
<laughs>
แล้วไม่ได้ซื้อไปขายนะคะ <laughs> ซื้อไปใช้เอง
ซื้อใช้เองใช้เอง
<laughs> ซื้อไปใช้เองไม่ได้ซื้อไปขาย
โดยตรง
เดี๋ยวพี่ไปดูสูงโตๆหน่อยก็ได้นะตรง
แค่นี้ก็ปูแค่นี้ก็สบายใจแล้วมั้ง
สบายใจแล้ว
มันเต็มต้นแล้วเนี่ย
อืม
อันนี้หนูเลือกได้
เออ
อืม
ไม่ต้องเอามากกว่านี้แล้ว
บเนี่ยจากหนูใช้ TRD แล้วยอดผลผลิตก็ได้เพิ่มตลอด
เพิ่มขึ้นเนาะ
เพราะพุ่มมันก็โตขึ้นแล้วลูกมันก็ได้มากขึ้นจากที่ว่ามีดอกไม่สมบูรณ์ใจแป้วใจอะไรเงี้ย
อ่า <laughs>
เนี่ยแล้วหลังจากเนี้ยที่ให้ไปเนี่ยช่วงติดดอกอะไรมันติดแน่นอน
อ่า
มันเหมือนมีอะไรมาผสมเกสรให้ในตัวเลยนะมันติดแน่นอนเลย
ใช่ถูกต้องถูกต้อง เขาจะให้เกสรได้ดีผสมเกสรดี
เนี่ยอันนี้จะรุ่นอันนี้มันจะทีหลังนิดนึงเนี่ยรุ่นเดียวกันเนี่ยก็ออกดีทุกต้นเนี่ยแต่อันนี้จะก่อนนิดนึงเนี่ยถ้าความชื้นน้อยมันจะออกก่อนเนี่ย
อืม อ่าอืม อ๋อ ครับ บางทีเขาทรมานมันก่อนมั้งก่อนจะให้ออกดอกก่อนเนาะ
คือต้องให้ผ่านการกระทบแรงอะจ้ะ
เออก็ชอบแรง
หลังจากนั้นก็ฉีด TRD ใต้ท้องกิ่งเนี่ยไปออกแน่นอน
อืมอ๋อนี่ออก
ไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อแต่ออกจริงๆออกแน่นอนเนี่ย
<laughs> ออกแน่นอนเลย
พี่ดูได้เลยว่าออกแน่นอน สินค้าตัวนี้ไม่หลอกลวงอ่ะ
อืม
จะบาน
เพราะใช้แล้วได้ผล
ได้
จะบานแล้วที่เนี่ย
เนี่ยจะบานแล้ว โอ้ดอกเยอะ
จะได้ปัดดอกกันละ
ก็อีกหน่อยนึงเนี่ยนะอันนี้คือว่าเนี่ยอันนี้จะเหมือนว่าความชื้นจะน้อยยังไง
อ๋อ
มันก็เลยออกก่อนตรงนู้นตรงนู้นความชื้นจะเยอะกว่ากันมันอยู่ที่ดินของเราด้วยนะ
อ่า ดูดินใช่ใช่ใช่ดูความชื้นด้วยเนาะ
ไอ้ต้นนู้นเกินเลยเนี่ย
เนี่ยต้นเนี้ยดอก
คนนู้นโอ้โหเอามาออกไปไหวเยอะ
โอ้
เนี่ยหนูกระแทกดอกไปแล้วนะเนี่ย
อ๋อ
ยังได้ขนาดนี้เนี่ย
อืม
ถ้าไม่กระแทกอะมันก็เยอะเกินไปอะจ้ะ
เต็มเลยเนาะ
มันเยอะเกินไปแล้วดอกจะโตช้าหนูต้องช่วย
ครับครับ อืมต้องถอยทิ้ง
สอยทิ้งสดๆยังสดๆอยู่เนี่ย
อ่าเนี่ยสดๆเลยเนี่ย
สอยทิ้งไม่สอยทิ้งมันเกินไป
อืม เปลืองเปล่าๆเนาะ
แต่มันก็ออกดีทุกต้นเนี่ยยอมรับของเขาเลยเนี่ยว่าออกดีทุกต้น
เปลืองปุ๋ยด้วย
แล้วต้องขอบคุณพี่วินัยมากๆแต่ไม่ได้พี่วินัยไม่รู้จักยาตัวนี้อะ <laughs> เพราะยาตัวนี้ไม่ได้มีวางขายในท้องตลาดอะไม่มี
อ่า ไม่มีวางขายไม่มีวางขาย ไม่มีในตลาด บางคนก็ไปถามซื้อ ในตามร้านตามอะไรไม่มี
เนี่ยไม่มีวางขายในท้องตลาดนะมีกับพี่สองคนเนี่ย
ครับ ครับ
แน่นอนเลยแล้วของเขาแท้จริงๆไม่ได้สินค้ามาโฆษณาชวนเชื่อทำแล้วเห็นผลจริงๆเนี่ยดูได้เลย
นี่ ครับ โอ้ย เนี่ย โอ้ยถ้าไม่เห็นผลเนี่ยผมไม่กล้ามาติดตามผลขนาดเนี้ย <laughs> ถ้าของไม่ดีเราก็เนาะ
ใช่
ขายเสร็จมันก็ไปกันแล้ว <laughs> นี่โอ้นี่อันนี้แต่งแล้วเนาะ
อันนี้หนูแต่งแล้วจ้ะ
ดูแต่งแล้ว
เนี่ย
นี่
อันนี้ถึงจะออกเนี่ยอันนี้ถึงจะช้าหน่อยก็เต็มต้นเลยเนี่ยพี่ดูได้เลยว่า
ครับ
มันออกจริงๆ
ยังอุตส่าห์มีเนาะ ขนาดไม่มีใบ
<laughs> ไม่มีใบยังอุตส่าห์ออกเลยคิดดู
จะ คงจะอยู่ไม่ได้แล้ว แต่เราเอาไว้ดูสนุก
<laughs> เอาไปดูเอาไปดู
เนี่ยขนาดเป็นแผลเนี่ยมันยังไม่เน่าเลยเนี่ยพี่ดูเนี่ย
ยาว
อืม
ต้นน่ะธรรมดาเป็นขนาดนี้ถ้าไม่ใช้ทีอาดีเปื่อยนะเนี่ย
ได้ เปลี่ยนไปแล้วใช่ใช่ใช่
เนี่ยให้ดูชัดๆเลยเนี่ยนี่อยู่ได้เนี่ย
ใช่ เออ
เนี่ยโศกที่ต้นเนี่ย
เออถ้าไม่ใช่มันจะไม่ไอเดียป่านี้ไปแล้ว
มันยุ่ยแล้วมันยุ่ยแล้ว
ใช่ใช่อันนี้เนื้อเยื่อเขาแตกขึ้นมาใหม่นะเนี่ย
เนี่ยเขามีเซลล์พร้อมเลยเนี่ยแล้วพอฉีดอาดีเหมือนมีอาหารเนี่ยที่ไม่มีเปลือกเนี่ยอาหารเนี่ยขึ้นไปที่ลำต้นได้เลยอ่ะ
มันจะพุ่ม ใช่ครับ อ่า ใช่ ใช่
แต่ถ้าไม่ใช้ทีอาดีอยู่ไม่รอดอะ
อืม
ซีแงแกแล้ว
จริงไงแก
เนี่ยเหมือนต้นเนี้ยโทรมๆเนี่ยก็ออกดี
อันนี้ดอกเอาไม่ไหวเกิน เห็นแล้วปวดหัว มันเยอะเกิน
<laughs> เยอะเกินใช่ไหมโอ้โห
มันก็เนี่ยพอใช้ทีอาดีออกขนาดนี้
<laughs>
<laughs> พอหนูฉีดไปแล้วลูกกับแฟนบอกว่าโอ้ยเธอออก
ออกขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
โอ้โห
ออกแบบมีเท่าไหร่ออกเต็มพิกัดอ่ะ
เออ ไม่บรรยะบรรยังเลยออกเลยเนาะ
ออกแบบไม่เต็มพิกัดเลยแหละ แต่ไม่ได้ออกต้นเดียวนะออกคล้ายๆกัน
ออกทุกต้นเลย ออกทุกต้น
เนี่ยคล้ายๆกันหมด
ต้น อืม
แต่ถ้าไม่แต่งรับไม่ได้หรอกเนี่ย
โอ้โหไม่ได้แล้ว
เพราะว่า
มันเยอะเกิน
มันเยอะเกินนะจ๊ะ
ต้นไม่สมบูรณ์
เยอะเกิน อ่า
โคนมันไม่เต็ม
อืม เนี่ยถ้าโคนเนี่ยถ้าไม่ใช้อาดีนะ
ไปแล้วน่ะ
ไปแล้ว
เนี่ยใช้อาดียังอยู่ได้อยู่
อ่า
เนี่ยตรงเนี้ยตะกอนน่ะ drop ไปเฉยๆเนี่ยพอใช้อาดีแล้วอยู่ได้ปีที่แล้วมีลูกเยอะมากเนี่ย
อ๋อ อ่า
ถ้าไม่ใช้อ่ะ
เนี่ยถ้าไม่ใช้ก็ไปแล้วเนี่ย
ทีแรก drop เฉยๆมีดอกแล้วไม่สามารถเป็นอย่างอื่นได้
อ่า อ๋อ
แต่พอมาใช้ทีอาดีปีที่แล้วก็ผ่านเนี่ยปีนี้ก็ผ่านเนี่ย
เออ
นะรอดไป
เออ
รอดแล้ว
ไม่ตาย
ครับ
รอดยอมรับของเขาจริงๆเลยนะ
<laughs>
แล้วดอกเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
มัน ออกเต็มต้น
เออ
เกี่ยวกับโรครานี่ใช้กับต้นยางได้นะ
ได้หมด
หน้ายางผมไม่ใช้ใช้ฉีดหน้ายาง
ครับ ครับฉีดหน้ายางมันยางหน้ายางจะนิ่ม
นิ่มยางออกดีแล้วก็โรคนี่ไม่มี
นิ่ม ออกดี น้ำยางก็จะขาว
ใช่
ไหลดี
กับมะม่วงอะไรก็ใช้ได้หมดนะ
ใช้ได้หมดใช้ได้หมดทุกพืชมะม่วงไอ้พวกเพี้ยไอ้ตัวดำๆตัวกระโดดอะ ที่เข้าไปใต้ต้นปั๊บสู้สู้เลยนะ
เออ
จะไม่มีเลยเงียบเก็บเลย นี่ แล้วดอกแล้วโอ้โหติด
นะ โอเคเลยเนี่ยอันเนี้ยเป็นที่หลังเนี่ย ที่แรกเจ้าของว่าเอ๊ะมายังไงวะก็เห็นออก
โอ้โห
แค่นี้ก็เอาไม่ไหวแล้วนะ
นี่ก็เอาไม่ไหวแล้ว
เนี่ยเห็นผลจริงๆดร.
เห็นผลจริง <laughs> ยอมรับแล้ว
จรเขาไม่ได้โกหกว่าเห็นผลจริงๆ
<laughs> นี่
ของเขาใช้แล้วไม่ต้องผิดหวังอ่ะ
ไม่ต้อง นี่
พูดคำนี้ได้เลยว่าไม่ผิดหวัง
พูด ไม่ผิดหวัง
เนี่ยทุกต้นมองได้เลย
<laughs> ออกทุกต้น
มันออกแต่ถ้าต้นไหนความชื้นน้อยจะออกเร็ว โดยไม่ได้ทำสารเลยเนี่ยไม่ได้ทำสาร
ไม่มีการทำสารเนาะ
ไม่มีอะ
เนี่ย ขั้วจะยาว
ยายืดขั้วก็ไม่ได้ใช้นะ พอฉีดแล้วมันจะยาวมันจะนั่นของมันเอง
ออกธรรมชาติเลยธรรมชาติ
ถ้าเวลาติดดอกอ่ะถึงจะบานอะไรมันก็จะติดง่าย
อ่า
เพราะว่ามันจะมีอะไรในของมันเนี่ยทำให้ติดง่าย
<laughs>
มะม่วงก็เหมือนกันนะมันก็จะติดเป็น
อ่า ครับ
แมลงวันลูกมาหัวแมลงวันเองอ่ะมันติดมันเองอ่ะ
อ่า ติด ขั้วมันจะเหนียวขั้วเหนียว แล้วพวกแมลงพวกเพี้ยพวกอะไรจะไม่มารบกวน
เนี่ยตอนนี้ขึ้นไปตอนนี้อ่ะดูก็จะคล้ายๆกันนะ
อ่า อ่า โอ้นี่ก็เต็มเลย
อันนี้แต่งออกแล้วนะเนี่ยทำไมแต่งรับไม่ได้อ่ะ
เออ เออครับ
มันเยอะมาก
เดี๋ยวกำลังให้น้ำ นี่แต่งแล้วนะนี่แต่งแล้ว
ค่ะอันนี้หนูแต่งแล้ว
ครับ อืม
แต่งแล้วมันจะเป็นจุดๆๆก็จะเลือกไว้เฉพาะขั้วที่มันใหญ่ๆ
อ่า เลือกเฉพาะที่สมบูรณ์เนาะ
ใช่ข้อที่มันขั้ว
เอาที่สมบูรณ์สมบูรณ์ช่อ
มันสมบูรณ์
มันใหญ่ๆ
สมบูรณ์
หมดแล้วจ้ะพี่แต่ถ้าเราเอาไว้ทั้งหมดมันอยู่
ครับ มันก็ไม่ไหวเนาะ
<laughs> มันเยอะไป
<laughs> รับไม่ไหว
จ้ะ
จริงรับไม่ไหว
แต่เพียงเราต้องเว้นระยะให้มันถ้าเราไม่เว้นมันมากจนมันรับไม่ได้ รับไม่ได้ก็คือว่าเดี๋ยวบางทีอาจ จะเห็นเป็น มากจัด แต่ก็ออกทุกต้นนะเหียเป็นไงเนี่ย
ออกที่สวยก็ออกทุกต้นเหมือนกัน
เออมันเนี่ยใช้ตัวเนี้ยออกทุกต้น แต่มันเก่งจริงๆนะมันค่ะ
ระวังกิ่งไปทั้งคนทั้งกล้อง <laughs>
<laughs> แล้วคนทั้งกล้องเลย
<laughs> อันนี้ออกทีหลังเนี่ยก็พอแล้วแค่นี้
เออ นี่เริ่มออก
แต่อันนี้ก็ออกเองเนี่ยจะออกก่อนหน่อยบานแล้วเนี่ยเป็นหางแย้แล้วเนี่ย เดี๋ยวดูเลยเบ่งขึ้นเองเนี่ย
โอ้เบ่งขึ้นเองเนี่ย
เพราะเนี่ยใช้ตัวนี้เราเบ่งขึ้นเองโดยที่ไม่ต้องไปอะไรมากมาย
อ่า
คือมันใช้แล้วอะเราก็จะไป ถึงขนาดจะไปกวาดโคน บางส่วนก็กวาดโคนกระเทียมเรื่องเลย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่บางสวนเขากวาด
ใช่
เขาใช้ไอ้นั่นกวาดกันเนาะ
มันก็อยู่ไปอีกแบบนึง
คล้ายกันทั้งหมดนั่นแหละ
เออ
แต่อันนี้ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก
เนี่ยเงาะเงื้อเนี่ยออกหมดเนี่ยเห็นไหมไปดูเงาะกัน
อ๋อใช่เงาะนี่ตัวดีเลยนะ <laughs> ลูกจะสวยเลยนะเงาะเนี่ย
เนี่ยออก
อ่า
ใบก็เขียวดี
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ออกแล้วเนี่ยทุเรียนสาวเนี่ยกลุ่มเต็มเลยเนี่ย
เออ
เดี๋ยวก็เอาไม่ไหวเจอ
อืม
แค่
เออ
อีก
นี้เอาไม่ไหวแล้วนะ
เนี่ย โอ้ โหตุ่มเต็มเลย
เนี่ยเห็นผลจริงๆ
<laughs>
อันนี้ก็ออก
คือพูดง่ายๆทุกต้น
ทุกต้น
ไม่มีต้นไหนไม่ออก
ใช่
ออกทุกต้นเนี่ย
<laughs> ทุกต้น
ถึงจะออกช้าหน่อยแต่ก็ออก
แต่ก็ออกอ่าเออ
รับประกันว่าออกแน่ๆ
ครับ
ทุกสวนก็แบบนี้เหมือนกันคือออกไปเท่ากันแบบเนี้ย
อืม อ่า
ออกเร็วบ้างออกช้าบ้างแล้วก็ต้นหนึ่งออกถึง3ต้นเป็นอย่างนี้
อ่า อืม
แต่สวนแถวบ้านหนูตรงนู้นมันไม่ค่อยออก
อ๋อ
หนูก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะเขาไม่ได้ใช้
เขาอาจจะไม่ใช้เพราะว่า
นะเพราะ
TRD นี่คนรู้จักไม่เยอะ
คนรู้จักใช่คนยังรู้จักน้อยอยู่
ก็
ช่วยหันกันได้
ของพี่สาวแฟน ห่างกันอยู่แค่5 เมตร
อ่า
ของเขาไม่ออก
อืม
แต่ที่นี่ออก
เออ
อ่า
ทั้งที่มันก็ห่างกันแค่นี้
ห่างกันแค่นี้นะ
ระหว่างระหว่างต้นเนี่ย
<laughs>
<laughs> แค่5 เมตร6 เมตรเนี่ยนะ
เออ
ของเขายังกิ่งสะอาดอยู่เลย
เออ อ๋อ
มันคือไม่มีตาดอกออกอ่ะ
อ๋อ
ก็ไม่เข้าใจว่ามันเพราะอะไร
เนี่ยจะเป็นทุเรียนเล็กเนี่ยต่อยอดไวมากเนี่ยแค่ปีเดียวนะพี่เนี่ย
เนี่ยดู นี่ปีเดียวนะ
ปีเดียว
โอ้โหสูง เกือบ3 เมตรแล้วเนี่ย
มันโตของมันเอง
อ่า ไอ้จริงๆพวกนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ พวกปุ๋ยหมักขี้บัว มันเป็นเชื้
เชื้อราเหรอ
อราตัวทำให้เชื้อราขึ้น
โอ
มัน้ จะเป็นเชื้อรา ทำให้เชื้อโรค
อ๋อ
จริงแล้วเอา เนี่ยเอาโคนสะอาดสะอาดอย่างนี้แหละสุดยอดแล้ว
เนี่ยงอกเงออกมาคือ
อ่า
ได้ผล
ครับ โอ้
ถ้าใครอยากใช้อะติดต่อพี่สองคนนี้ได้เลยเพราะว่าของเขาดีจริงๆและใช้แล้วได้ผลจริงๆ
ครับ <laughs> ยอมรับแล้วเนาะ
อืม
เอ๊ะบอกได้ไหมเนี่ยว่าเขา ถ้าเกิดเดี๋ยวพอมีลูกตอน
เนี่ยบอกแล้วเดี๋ยวพี่วินัย
หรืออ๋อมาสวนพี่วินัยก็มาสวนคุณชื่ออะไรนะโทษฮะ
เอ อ ชื่อบุ๋ม
คุณแบบสวนคุณบุ๋มเลยนะติดกันเลย
เออเหตุผลที่ไม่รับโทรศัพท์คือโทรศัพท์จะไมาอยู่กับตัว
เนี่ย อ๋
เออ
อจะบอกให้มาโทรมาติดต่อมันจะมาดูสวนก็ไม่ต้องกันนะเอาโทรคุณวินัยเลยคุณวินัยบอกอีกทีนึงสิ
เออพี่วินัยเลย
เออ
<laughs>
ก็ถ้าใครสนใจก็โทรมาหาผมได้ผมถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรผมก็ถามผมก็บอกหมดแหละผมไม่ปิดบังหรอก
อ่า
อืม
ก็มีเบอร์โทรก็0810027392
นี่แหละ นี่แหละจะ มาที่นี่ปุ๊บได้ดูจะดูสวนไหนก็ได้สองสวน
เออใกล้เคียงกัน
เป็นญาติกันนี่แหละ <laughs> นะ
มีอะไรก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ย
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะดี
ใช่ใกล้ๆกันก็ปรึกษากัน
ใครอย่างใครดู YouTube แล้วสวนไหนดู YouTube อยากจะ มีปัญหาอะไรจะมีอะไรเนี่ยปรึกษาคุณวินัยได้ช่วยแนะนำได้เนาะไม่อันนี้ไม่มีปิดบัง
เขา
ไม่มีปิดบังความรู้
เนี่ยเขาพูด
<laughs> ไม่มีปิดบังความรู้
แบบเปิดเผยแล้วเขาไม่หวงวิชา
ครับเปิดเผย ครับไม่มีหัววิชา
<laughs>
มีอะไรบอกเคล็ดลับบอกหมด
เออ
นี่ใช้อะไร <laughs> นี่แหละ
กันเนี่ยใช้ PRD เนี่ยนะ
ก็อยากให้รวยเหมือนกันนะเนาะ
อ่า
อยากให้ได้
คือ
ผลผลิตเหมือนกัน
ใช่ครับบางคนทำแล้วทำไม่ถูกวิธีก็ล้มลุกคลุกคลาน
บางคนก็ท้อเลยเนาะ
ใช่ท้อเลย
บางคนก็ท้อนั่นแหละ
อ่ะบางคนลองผิดลองถูก
บางคนใช่เยอะนะเราผิดลองถูก
ลองผิดแล้วลองถูกแล้วก็มาเหมือนมากุ้มบุกทีหลังอะว่าเอ๊ะกูใช้ไปแล้วเสียกระตังแต่ไม่ได้เรื่อง
มา เอ๊ะ ไม่ได้เรื่องอ๋อ
อืมแทนที่จะไปซื้ออย่างอื่นได้มันก็ซื้อไม่ได้
อ่า
แต่พอใช้อันนี้แล้วมันถูกเลยเราใช้เราจะเห็นผลเราสบายใจแล้วเราจะไปซื้ออะไรก็ได้
อ่า เออ เหมือนหมอเนาะ
เออถูกโรค
เหมือนหมอถูกโรคเลยแล้ว
รักษาแล้วถูกโรคจริงๆ
ฉีดยาปุ๊บถูกโรคเลย
เออ
ไม่ต้องไปอะไรมากมายเข็มเดียวอยู่
เออ
<laughs> หมอ
คือ
ใช้แค่ขวดเดียว
เคย
ยี่ห้อเดียวจบทุกกระบวนการ
ขวดเดียวยี่ห้อเดียว ทุกกระบวนการจริงๆนี่แหละ ทั้งโรคทั้งเพลี้ยทั้ง โรคต่างๆอะไรเนี่ยตัวเดียว นะมันจัดการได้หมดนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะฮะอยากจะได้ตัว RD 2551เนาะ ก็โทรติดต่อผมก็ได้ผมณัฐวุฒินะครับ 0866617291 นะครับ 0866617291 ยินดีครับยินดีครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเนาะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณเลยครับคุณบุ๋มคุณวินัยนะครับที่ให้โอกาสมาเยี่ยมชมกันอีกเดี๋ยวมีลูก ช่วงกำลังมีลูกกำลังใกล้จะตัดเดี๋ยวเราก็มาอีกทีเนาะมาดูผลงานอีกทีว่าลูกมันใหญ่สวยขนาดไหนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไฟในใจ
ครับ
ไม่เคยมอดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา